กลับเข้าสู่รายการชิงช้าสวรรค์ค่ะ กับช่วงนี้ โอ้โหบางกอก
โอ้โหบางกอก
วันนี้นะคะ จุ๋ยกับอานนท์ไม่เหงาอีกแล้วค่ะ
ก็มีพี่ส้มมาด้วย
ค่ะ
ถูกต้องค่ะ
ใช่แล้ว
เป็นพิเศษเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ เราอยู่ในบรรยากาศของปีที่ หก ค่ะ รอบชิงแชมป์ of the Champ นะคะ เป็นรอบไขว้ซึ่งวันนี้ค่ะไม่มีการแข่งขันใดๆทั้งสิ้น ให้น้องๆได้ฝึกซ้อมกันนะคะ ให้น้องๆได้หายใจหายคอกันบ้าง
สัปดาห์ที่แล้วนะคะเราได้ดูเส้นทางของรองแชมป์ไปแล้วนะคะวันนี้เราจะย้อนหน่อยนะคะว่าทั้งหกโรงเรียนที่เข้ามาสู่รอบไขว้นี้นะคะมีโรงเรียนอะไรบ้างนะคะที่ผ่านเข้ามานะคะแบ่งเป็นสามคู่ด้วยกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
คู่แรกนะครับโรงเรียนศรีกระนวลวิทยาคมจากจังหวัดขอนแก่นตัวแทนภาคอีสานเจอกับโรงเรียนเทศบาลห้าวัดหัวป้อมนอกอีกตัวแทนจากสงขลาภาคใต้
โอ้โห
คู่ที่สองนะคะโรงเรียนบัวใหญ่ค่ะจากจังหวัดนครราชสีมาก็เป็นตัวแทนของภาคอีสานนะคะ
ค่ะ
โรงเรียนที่สองนะคะนั่นคือโรงเรียนท่าศาลาประสิทธิศึกษาจากจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นตัวแทนของภาคใต้ค่ะ
ครับผม
ค่ะเป็นอีสานเจอกับใต้อีกแล้วนะคะสำหรับคู่ที่สามค่ะ โรงเรียนเทพมิตรศึกษาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ พบกับโรงเรียนบึงกาฬจากจังหวัดบึงกาฬค่ะ
การไขว้เนี่ยครับจะรองแชมป์สามโรงเรียนแล้วก็แชมป์สามโรงเรียนไขว้กันนะครับจากหกโรงเรียนเราคัดให้เหลือสามจากสามเหลือหนึ่งใครได้เป็นหนึ่งจะได้เป็นแชมป์ of the champ ครับ
ค่ะและแน่นอนนะคะว่าแชมป์ of the Champ จะได้รับถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพร้อมทุนการศึกษาอีก หนึ่งแสนบาทค่ะ
แต่เส้นทางของแชมป์นะคะอย่างที่ทราบกันนะคะว่าไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะคะกว่าจะมาถึงแชมป์ได้เนี่ยโหผ่าวิกฤตหลายๆโรงเรียนด้วยกันนะคะเราจะเริ่มตั้งแต่โรงเรียนเทพมิตรศึกษาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะเป็นแชมป์แรกของรายการของเรานะคะนั่นคือแชมป์ประจำฤดูฝนค่ะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะ
ว่ากว่าจะเป็นแชมป์เนี่ยโอ้โหเขาเจออะไรมาบ้างโรงเรียนเจอเก่งอย่างนั้นเก่งอย่างนี้แต่ก็ผ่าวิกฤตมาได้ค่ะ
ค่ะไปพบกับช่วงนี้เลยค่ะโอ้
โอ้โหบางกอก
โห
บางกอก
ถิ่นพงไพรเขาท่องไปทุกเขตคามนักรบนิรนามแห่งสยามเมืองยิ้ม เปื้อนสนิมดินปืนและความตายกอดกายปืนทั้งเที่ยงคืนถึงเที่ยงวันหนาวร้อนช่างมันปล่อยสวรรค์จางหายขาดแฟนพวงดวงมันดังเส้นได้ฉากสุดท้ายตายอย่างนิรนาม สนามชายแดนสุดแสนกันดารตำรวจทหารอสลูกพ่อสยามเล่นกีฬาฆ่าคนจนแทบทุกยามสนามสง ครามผิดกับสนามโลกี เลือกที่ตายสมชาติชายเชื้อชาติชาญคุณเขาและลำธารดังสุสานโลกผี ลูกผู้ชายตายไม่เคยเลือกที่ฝากจูบนี้ถึงหลุมศพนักรบนิรนาม
บัวงามชูดอกออกบานสวย ดอกโยนอ่อนไกว พลิ้วใบขยับขยม เขียดน้อยครางออดเห็นมันไล่กอดกันกลม ตะวันก็หลบดวงจมหลังดงผักขมสองพุ่ม วัวควายลูกอ่อนถูกต้อนถูกตามย่ำโคลนย่ำน้ำเห็นดำตะคุ่มตะคุ่ม แววกลองยำคำเสียงดังต่ำต่ำตุ้มตุ้ม ควันไฟที่ลอยเป็นกลุ่มนั่นแหละเขาสุมกองไฟไล่ยุง แอบมานั่งพิงหลังแนบชายตะลิ่งเพลงรักโอยอิงลอยมาจากท้ายทุ่ง ไอ้หนุ่มบ้านไหนนะแข็งใจมานั่งตบยุง ร้องเพลงอวดป้าอวดลุงทำไมต้องยุ่งกับแก้มผู้หญิง ปากกาหัวใจ เขียนชื่อครูไว้บูชาบันทึกความดีสูงค่า นำมาเป็นแนวทางสู้ สังคมวุ่นวายขอส่งใจมายืนข้างครู ครูยังสังคมจึงอยู่ สิเชิดชู ครูนาย ดวง ใจ ศิลปะ วัฒนธรรมของชาติทรงเป็นธงชัยพังอาจประกาศให้โลกรู้สิ้น อัจฉริยะทั้งคีตะและวรรณศิลป์เป็นร่มโพศิลปินทั่วแผ่นดินของพระองค์ ทรงเป็น แก้วใจไพรฟ้า เป็นแก้วตา ข้าน้อยมั่นคง พระสงฆ์ทั่วหน้า ศรัทธาสูงส่ง เธอทูลพระองค์ศรีราชวงศ์ จักรี โลกมนุษย์แย่ที่สุดแทบทนไม่ไหว จะหนีไปไหน ก็หนีไม่พ้นเมื่อก่อนนี้เคยเห็นแต่ผีหลอกคน เดี๋ยวนี้ชอบคนเจอแต่คนหลอกผี ยมมาบาลเจ้าขา เชิญท่านมารับฟังหน่อยสิ นักร้องเสียงเย็นแถมเป็นคนดีท่านเอาไปเมืองผีเสียปีละคนสองคน เสียปีละคนสองคน เสียปีละคนสองคน เสียปีละคนสองคน
โอ้โห เทพมิตรโอ้โห
เห็นไหมอย่างที่บอกนะครับคำว่าเส้นทางไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบผมว่ายังง่ายไปผมใช้คำนี้ดีกว่าครับกรุงโรมไม่ได้สร้างเสร็จภายในวันเดียวชีวิตผม
ค่ะ แต่จะบอกว่าเทพมิตรศึกษาเนี่ยค่ะเริ่มเลยเนี่ยต้องบอกว่าติดตาตรึงใจเลย
ครับ
คุณครูในดวงใจอ่า
อืม
น้อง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 เต้น
น้องเต้นน้องเต้น
น้องเต้นน้อง
น้องเต้นเนี่ย
น้องเต้น
เต้นแต่ผมกลับชอบเพลงเนี่ยเพลงรักบ้านทุ่ง
สุดยอด
อ้าว
อ๋อ
ซึ่ง
คนอารมณ์คนอารมณ์กัน
คือเนื้ออารมณ์การสัมผัสนอกสัมผัสในของครูเพลงเขาแต่งไว้นี่คือบทเพลงลูกทุ่งจริงๆได้บรรยากาศลูก
นั่นบรรยากาศ
ค่ะ
ทุ่ง
ทุ่งไร่ท้องนานะคะ
ครับ
ค่ะแต่หนูชอบเพลงเร็วเพลงเร็วมีสองเพลงด้วยกันนะคะมียมบาลเจ้าขากับนักรบนิรนาม
อ่ะ โอ้ใช่ใช่
อืม
อ๋อถือว่า
ใช่ใช่
ยมมาบานเจ้าขา
เชิญท่านมาตรงนี้หน่อยสิอะ
ไม่จำเป็น
ไม่ไม่เอาไม่มาหนูก็กลัว
จะบ้าให้ผม มาช็อตอะไรกันตอนนี้ล่ะชีวิต
ค่ะพบกับหนึ่งโรงเรียนไปแล้วนะคะอีกสองโรงเรียนนะคะยังรออยู่แต่ว่าตอนนี้ค่ะเราไปชมเรื่องรักตลาดน้ำวันนี้เสนอตอนห้าวจนได้เรื่องค่ะ